สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราห่างหายกันไปนานนะครับก็คืออัปเดตสายพันธุ์ประจำเดือนนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่เนาะเพราะฉะนั้นปีใหม่เราก็มีสายพันธุ์ใหม่มาเช่นกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสายพันธุ์ใหม่ที่มาในช่วงนี้นะครับคือสายพันธุ์ไหนนะ เดี๋ยวเราจะอยู่กับสายพันธุ์ที่เป็นประเภทอ่างบัวหรือว่ามองจาก top view ลงมาก่อนนะครับสายพันธุ์ต่อไปเนี่ยก็คือ Koi Big Ear short body นะครับ แล้วนี่ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งในสายพันธุ์ rare ของเราเลยนะอันนี้เป็น short body นะครับเป็น Koi Big Ear นะครับผมอันนี้คือผมเลี้ยงในรังโฟมนะนี่เป็นแบบนี้ คลิปนี้ไม่ต้องงงนะครับทุกคนมันจะมี บางตู้เนี่ยจะเป็นน้ำสีฟ้าๆแบบนี้นะครับคือเราใส่พวก methylene blue ไว้อันนี้เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือใส่ methylene blue ช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยมันจะป้องกันพวกปลาป่วยแบบพวกกระดงลีบหางลีบได้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็คือสายพันธุ์ของเรานะครับ Koi Big Ear short body อันนี้คู่ละ700 บาทเช่นกันเดี๋ยวไปดูสายพันธุ์ถัดไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวนี้ Koi Big Ear นะครับอันนี้คือ Koi Big Ear ธรรมดานะไม่ใช่ short body นะอันนี้คือ Koi Big Ear ชุดนี้คู่ละ600 บาทนะครับผม คือเราจะมี2ตัวนะ Koi Big Ear ตัวนี้ก็คือตัวธรรมดาแล้วก็ก่อนหน้านี้อันนี้เป็น short body short body อยู่คู่ละ700ตัวนี้คู่ละ600แล้วก็ตรงนี้ ก็เหมือนกัน อันนี้คือ Koi Red Ear นะครับเป็นตัวธรรมดาเห็นไหมหูเขาเนี่ยมันจะเป็นหูแดงแต่ว่าจะไม่ได้ใหญ่เท่าตัว ribbon นะครับผมอันนี้คู่ละ600 บาทนะครับอันนี้เป็น Koi Red Ear นะครับผมเป็นหูแดงนะครับเป็นสายพันธุ์หูแดงนะ สองสายพันธุ์ถัดมานะครับก็คือเจ้าตัวนี้ Albino Full Red Blue Ear เริ่มจากกล่องดำก่อน อันนี้คือ Blue Ear นะครับเป็น Albino Full Red Blue Ear นะครับผมอันนี้คู่ละ500 บาทแล้วก็ถัดมา อันนี้เป็น Albino Full Red Red Ear เห็นไหม หูเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็หูเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะอันนี้เป็นปลาวัยรุ่นนะครับทุกคนนะ อันนี้เป็น Albino Full Red Red Ear นะครับชุดนี้เนี่ยคู่ละ600 บาท นะครับผม Full Red เราบ้านเราเนี่ยมี3แบบนะมี Full Red ตัวนี้เป็น Red Ear ในคู่ละ600แล้วก็ Full Red Blue Ear ชุดนี้คู่ละ500แล้วก็มี Full Red ธรรมดาคู่ละ400เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ก็ชุดนี้อันนี้คือสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดของเราเช่นกันอันนี้คือ Dumbo Green นะครับผม Dumbo Green เป็นหูช้างสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับผมเขียวๆอมฟ้าๆแบบนี้นะครับชุดนี้เนี่ยคู่ละ600 บาทนะครับผมอันนี้เป็น top view เนาะอันนี้ผมจะให้ดูใน side view side view อยู่ในตู้ตรงนี้ ก็คือสีเขาอาจจะมืดๆหน่อยคือชุดนี้เนี่ย ต้องช่วยให้โดนแสงนิดนึงนะครับผม โดนแสงแต่ว่าพอดีผมมาใส่ตัว methylene ไว้มันอาจจะมองยากนิดนึงนะทุกคน แต่เนี่ยหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยเขียวๆแบบนี้นะ นี่ top view ดู top view อีกทีนึงนะครับ อันนี้คือ top view นะครับผม อันนี้คือ Dumbo Green นะครับผมหรือว่าตัวหูช้างมรกตนั่นเองก็คือตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูสายพันธุ์ประจำอ่างบัวอีก2สายพันธุ์ถัดมานะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้ อันนี้คือ Albino Dumbo Mosaic นะ เป็นหูช้างแบบว่าเป็นตาแดงแต่ว่าหูเนี่ยเป็นสีพาสเทลแบบนี้เลยนะครับผม เป็นสายพันธุ์ที่สวยมากๆนะครับเหมาะกับผู้หญิงมากๆเวลาแบบชอบสีนุ่มๆอ่อนๆนะแบบนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหูช้างด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเราเพิ่งมีนะครับผมคือเก่าสำหรับคนอื่นแต่ว่าใหม่สำหรับเรานะครับผม ก็คือชุดนี้อันนี้คือ Dumbo Red Tail นะครับ Dumbo Red Tail ชุดนี้เนี่ยคู่ละ400นะครับผมชุดนี้คู่ละ400อ๋อลืมบอกไอตัว Albino Dumbo Mosaic ชุดนี้เนี่ยคู่ละ600นะครับผมคู่ละ600ชุดนี้ นะครับแต่ว่าถ้าตาดำชุดนี้คืออันนี้มันค่อนข้างเหมาะกับมือใหม่นะใครที่แบบว่ากำลังเพิ่งหา สายพันธุ์ที่เอาไปลงในอ่างบัวนะครับผมชุดนี้คู่ละ400นะครับ ก็ถัดมาตรงนี้อันนี้คือ Full Gold Ribbon แต่เดี๋ยวตักให้ดู นะครับนี่อันนี้คือ Full Gold ตัวเมียนะผมแยกไว้ นี่คือ Full Gold ตัวเมีย ribbon โอ้ยว่ายเร็วแท้ นี่ครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือ Full Gold Ribbon นะครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือตัวเมียนะครับทุกคน Full Gold Ribbon ตัวเมียชุดนี้เนี่ยคู่ละ600 บาทนะครับผมเขาจะเป็นสีทองทองแบบนี้นะเหมาะกับมือใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตาดำนะครับคือสีสวยแต่ว่าเป็นตาดำนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่อันนี้คือ Full Gold Ribbon นะครับอันนี้เป็นตัวเมีย นะครับผมเดี๋ยวผมตักตัวผู้ให้ดูดูตรงนู้น ตัวผู้อยู่นี่นะครับ หลังนี้ นี่อันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้เขาเนี่ยมันจะเล็กหน่อยนะเพราะว่าสายพันธุ์เนี่ยเขาเด่นแต่ตัวเมียนะครับผม นี่อันนี้คือตัวผู้นะครับ ก็คือ1คู่ก็คือตัวผู้ตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวเมียตัวเมื่อกี้1ตัวนะครับก็คือ1คู่นะครับผม600 บาท นะครับ ก็สายพันธุ์ถัดมานะครับอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเช่นกันแต่ไม่แน่ใจว่าเคยอัปเดตไปหรือยังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัปเดตให้ดู เป็นสายพันธุ์โค้ยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้พิเศษอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นสีมันชัดนะเดี๋ยวผมตักขึ้นมาให้ดู อันนี้เป็นตัวเมียนะครับทุกคนเป็นตัวเมีย เป็น short body ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโค้ยเคยเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คือ blue koi short body นะครับทุกคน เป็น blue koi นะคือหัวเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่เห็นไหมเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะครับเป็น blue koi นะ ตัวนี้เป็น short body ด้วยนะครับชุดนี้เนี่ยคู่ละ600 บาทเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็นตัวเมียนะเดี๋ยวดูตัวผู้กันบ้าง นี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้เป็นตัวนี้ นี่ครับผมอันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็จะตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือคู่ละ600 บาทเช่นกันอันนี้คือตัวผู้จับคู่ตัวเมียเมื่อกี้1คู่ผู้เมีย นะครับผม600 บาทและที่สำคัญเลยอันนี้เป็น short body นะ คือต้องบอกอย่างนี้สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่เรากำลังนิยมมากๆนะครับผมในช่วงนี้ นะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นตัว albino koi red ear นะเป็น ribbon fin นะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ของเรานะตัวนี้คู่ละ700 บาทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชุดนี้เนี่ยเลี้ยงได้ทั้ง top view นะเห็นไหม top view เนี่ยดูหูของเขานะครับ เวลาที่มันเป็น ribbon fin เนี่ยหูมันจะยาวๆแบบนี้นะเอาไปอยู่ในอ่างบัวเนี่ยเด่นเลยนะครับผมแล้วก็ side view ก็เลี้ยงได้เช่นกัน นี่ side view เป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยเขาจะมีหนวดข้างล่างนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ คือเด่นทั้ง side view ทั้ง top view แบบนี้เลยนะครับผม ให้ดูตัวโค้ยหูช้างนะครับว่าเวลาอยู่ในตู้หน้าตาเป็นยังไง อันนี้นะ ตู้อาจจะขุ่นนิดนึงนะครับทุกคน นี่ อันนี้คืออยู่ในตู้นะหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้เนี่ยเอาไว้ให้ประกอบการตัดสินใจว่าถ้าจะเอาชุดนี้เนี่ยไปเลี้ยงในตู้ก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าในอ่างบัวหรือมองจาก top view ลงมาก็ได้เช่นกันนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยชุดนี้เนี่ยคู่ละ600 บาทนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เริ่มจากนี่เลย Red Dragon อันนี้ก็จะเป็นเข้ามาประเภทสายหางแล้วนะครับทุกคนสายหางคือปลาที่เลี้ยงใน side view แบบนี้นะครับหรือว่าอยู่ในตู้ปลาตู้ไม้น้ำนะครับผม อันนี้คือ Red Dragon นะครับ Red Dragon Half Moon นะครับ ชุดนี้เนี่ยคู่ละ500 บาทนะครับผมแล้วมี Red Dragon แล้วนะครับผมเราจะต้องมี Blue Dragon ด้วยเอ้ยไว้ให้ดูตัวเมียหน่อย นี่ตัวเมียของ Red Dragon นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมตรงนี้เป็น Blue Dragon นะครับผม Blue Dragon เนี่ยก็คือเหมือน Red Dragon เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับมาเลยชื่อว่า Blue Dragon Half Moon นะครับผม อันนี้คือ Blue Dragon นะทั้ง Red Dragon และ Blue Dragon เนี่ยคู่ละ500 บาทเช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้คือตัวเมียของตัว Blue Dragon นะครับผมคือหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยนะแต่ต่างกันที่สีนะครับผมสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ให้ดูตรงนี้ด้วย ด้านล่างนี้เป็น White Tuxedo นะครับทุกคน White Tuxedo ชุดนี้เนี่ยคู่ละ400 บาทอันนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เหมือนกันที่เหมาะกับมือใหม่นะครับทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นตาดำแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นสีขาว ปลาตาดำที่เป็นสีขาวเนี่ยหาได้ไม่ค่อยง่ายนะครับทุกคนมีแค่บางสายพันธุ์เท่านั้นแต่ว่าอันนี้เป็นสีขาวแล้วมีตัดดำนะครับดูไม่ได้จืดชืดไปนะครับผมอันนี้เป็น White Tuxedo แล้วก็หางใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยคู่ละ400 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ตรงนี้มี Moscow Black แต่ว่า Moscow Black เราเหลือน้อยมากๆแล้วครับทุกคน Moscow Black เนี่ยคู่ละ400 บาทนะครับผม Moscow Black คู่ละ400 บาท อันนี้เป็นประเภทตาดำนะครับแล้วเดี๋ยวผมเกริ่นไว้ก่อนเลยเรามี Moscow Black แล้วใช่ไหมเรามี Moscow Blue ด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู Moscow Blue นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ Moscow Blue ที่ผมบอกไว้แล้วผมบอกเลยว่า ใหญ่มากๆแล้วมีจำกัดนะครับผมไซส์แบบนี้มีจำกัดนะครับผมอันนี้คือ Moscow Blue นะครับผม Moscow Blue เนี่ยคู่ละ คู่ละ500 บาทนะครับทุกคน Moscow Blue คู่ละ500 บาทเนี่ยให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสีเขาจะประกายประกายจะไม่เหมือน Japan นะเพราะว่าตัวเขาไม่ได้เคลือบอะไรเท่าไหร่นะครับนี่ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือตัวผู้นะครับตัวผู้นะ นี่ครับอันนี้คือ Moscow Blue นะครับทุกคน ชุดนี้เนี่ยคู่ละ500 บาทเท่านั้นนะครับผมใครชอบปลาดำๆสีแบบ หนักๆนะครับผมแล้วก็มีประกายแบบนี้นะครับไปที่ Moscow Blue ได้เลยนะครับผม ชุดนี้เนี่ยคู่ละ500 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไซส์แบบนี้เนี่ยมีจำกัดนะครับผมมีจำกัดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็เป็นพวกตาแดงนะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้อันนี้คือ full red นะครับ full red ไซส์แบบนี้เลย full red ต้องบอกอย่างนี้คือ ตัวผู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่แบบเท่าแบบ Moscow Blue นะครับผมแต่ของดีของสายพันธุ์นี้ผมบอกเลยอยู่ที่ตัวเมียนี่ ดูตัวเมียตู้นี้นะครับทุกคน อันนี้คือตัวเมียของ Albino Full Red ปัจจุบันนะครับผมเป็น big dorsal นะคือชุดนี้นะคู่ละ400 บาทและตัวเมียกระโดงแบบนี้เลยครับทุกคน อันนี้คือหน้าตาของตัวเมียนะ แล้วก็ข้างๆกันด้านซ้ายนี้นะอันนี้คือ Albino Full Platinum นะครับ Full Platinum ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วเช่นกันนะครับผม Full Platinum เนี่ยคู่ละ500 บาทนะครับผม เท่ากับตัว Moscow Blue ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเป็นตาแดงเป็นสีขาวนะครับผม อ๋อแล้วก็ช่วงนี้สายพันธุ์ที่มาแรงเนี่ยอีกชุดหนึ่งก็คือ พวกตระกูล metal นะครับผม Albino metal ทั้งหลาย และของที่ฟาร์มตอนนี้มี2แบบคือ Albino Metal Red ก็คือตัวนี้ อันนี้คือ Albino Metal Red นะ Red ก็คือสีแดงนะครับผม ส่วนข้างๆเนี่ย เป็นเหมือนกันเลยก็คือ Albino Metal เหมือนกันแต่ว่าเป็น Yellow นะครับก็คือสีเหลืองนะครับผม นี่สีเหลืองเป็นแบบนี้นะครับ Albino Metal Yellow ทั้ง Albino Metal Yellow และ Albino Metal Red เนี่ย สองชุดนี้เนี่ยคู่ละ500 บาทนะครับผมคู่ละ500 บาท แล้วก็ตัวเมียเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ตัวเมียก็บอกเลยว่าเป็นไซส์ที่ผสมพันธุ์พร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับทุกคนนะ นี่อันนี้คือของตัว Red แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของ Yellow นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Japan Blue นะครับผม Japan Blue เนี่ยหน้าตาค่อนข้างคล้ายกับ Moscow Blue เลยนะครับผมแต่ว่าสีของ Japan เนี่ยจะออกสว่างกว่านะครับทุกคน ชุด Japan เนี่ยก็คู่ละ500 บาทนะครับผม เห็นไหมว่า Japan Blue เนี่ยลักษณะของเขาดูดีๆเนี่ยเขาจะเคลือบสีน้ำเงินเนี่ยครึ่งตัวนะครับอันนี้คือลักษณะของ Japan Blue นะครับผมอันนี้ตู้นี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็น Japan Blue นะครับผม นี่ หน้าตาแบบนี้เป็นปลาที่เหมาะมากๆนะใครที่เอาไปเลี้ยงในแบบว่าตู้ไม้น้ำหรือตู้ปลาธรรมดานะผมบอกเลยสวยมากๆชุดนี้แล้วที่สำคัญเป็นปลาที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตาดำเนาะ ส่วนตัวเมียเขาเป็นตัวนี้นะครับผมตัวเมีย ก็คือพร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับเมียของ Japan Blue นะครับผม แล้วก็ถัดมาตรงนี้โทนสีฟ้าเหมือนกันอันนี้คือ Albino Blue Tail นะครับผม Albino Blue Tail เนี่ยเป็นตาแดงนะครับผมอันนี้คู่ละ400 บาทนะครับทุกคน ชุดนี้คู่ละ400 บาทนะครับ นี่ก็คือตัวผู้ของอีกชุดหนึ่งนะ นี่ทรงแบบนี้นะครับของที่ปลาที่ฟาร์มเราเนี่ยเราจะขายประมาณช่วง3 เดือนถึง4 เดือนนะครับทุกคนไม่เกินนี้นะครับ3 เดือนแล้วก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่บอกเลยว่ามามากๆของที่ฟาร์มลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับคือ Albino Silverado Red นะครับผมเป็นตาแดงนะครับเป็นตาแดง แล้วก็ปลาเป็นสีแดงนะครับผมแบบนี้เลยคือหัวเขาเนี่ยมันจะเคลือบแบบว่า เงินเงินสีแบบว่าเงินเงินแบบนี้เลยนะครับผมก็อัปเดตสายพันธุ์นะครับทุกคนตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งเยอะมากๆรวมๆแล้วเนี่ย30 สายพันธุ์แต่ว่าช่วงนี้มันมีปลาบางสายพันธุ์ที่หมดคืออย่างพวก silver blue อะไรพวกนี้แต่ว่ามันกำลังโตซึ่งอีก 1-2 อาทิตย์เนี่ยน่าจะพร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูแบบว่าทุกสายพันธุ์อยากดูวิดีโอชัดๆได้แต่ละตัวเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้ไม่ว่าจะในเพจก็ตามหรือว่าในไลน์ก็ตามนะครับผมทักมาแล้วแจ้งว่าขอลิงก์รวมสายพันธุ์นะครับเพราะว่าตอนนี้เราอะที่ฟาร์มเราอัปเดตล่าสุดคือเรามีลิงก์รวมทุกสายพันธุ์คือสามารถเข้าไปดูได้ไปดูวิดีโอได้ดูราคาได้ดูสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ในช่วงนั้นๆได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับสายพันธุ์ของบ้านเราเนี่ยมันจะค่อนข้างวนกันไปเรื่อยๆบางทีชุดนี้หมดชุดนี้มานะครับผมแต่อย่างที่บอกไว้ชุดนี้เนี่ยคือชุดใหม่ อันนี้นี่คือตัว ribbon นะครับเป็น albino koi ribbon นะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ blue koi เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอไว้ข้างๆแล้วกัน blue koi เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะครับผมก่อนหน้านี้จะมีตัว short body ที่เป็น koi นะก็คือตัวนี้ อันนี้ที่ลูกค้าถามหาก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงเนี้ยจะเป็น blue koi ซะมากกว่าที่ค่อนข้างมาแรงนะครับผม อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่นั่งดูคลิปอยู่นะครับแล้วอยู่แถวกรุงเทพสมุทรปราการหรือว่า ถ้าอยู่ไกลกว่านี้แต่ว่าสามารถเดินทางหรือว่าสะดวกเดินทางมาได้เนี่ยฟาร์มเราเนี่ยอยู่ที่บางนานะครับผม ซึ่งหลักการง่ายๆเลยถ้าสมมติอยากจะมาที่ฟาร์มรบกวนนัดล่วงหน้าก่อนนะครับรบกวนนัดล่วงหน้าก่อนเท่านั้นคือเราเรียกว่าเราไม่รับลูกค้า walk in แล้วกันเพราะว่าบางทีเรามาแล้วไม่อยู่เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวเปล่า แจ้งเวลาล่วงหน้าแจ้งวันที่จะมาให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่ป้องกันความผิดพลาดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้แบบว่าเป็นหน้าร้านจ๋าๆนะอย่างที่เห็นเนี่ยเราเลี้ยงอยู่ในแบบว่าหมู่บ้านเลี้ยงในบ้านให้เข้าดูได้มันไม่ได้เป็นฟาร์มเปิดตลอดเวลาแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยเราสามารถจัดส่งได้เราจัดส่งได้ทั่วประเทศทั่วโลกเช่นกันนะครับผมต่างประเทศส่งได้ ในไทยส่งได้ทุกจังหวัดนะครับผมมีประกันการเดินทางให้ใครที่ดูคลิปอะแล้วเฮ้ยปลาสวยไม่รู้ทำยังไงไม่เคยสั่งปลานะครับผมพวกนี้สามารถจัดส่งได้นะครับเราสามารถจัดส่งได้ลองไปดูจาก เครดิตของเราในเพจก็ได้นะครับเรามีส่งทุกอาทิตย์นะครับผมเดือนละเป็นร้อยๆออเดอร์นะครับมีประกันการเดินทางให้ปลาป่วยปลาตายแค่ถ่ายวิดีโอมาเราเคลมให้หมดนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศฟาร์มรอบๆนะกันของเราที่นี่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ฟาร์มใหญ่มากเพราะว่าฟาร์มใหญ่ของเราอยู่ที่แบริ่งที่นี่เนี่ยมันเป็นแบบว่าข้างบ้านเรียกว่าแบบว่าคือปลาที่พร้อมขายผมก็จะตักมาที่นี่เพราะฉะนั้นอ่ะ คือเรียกว่าทุกตู้เนี่ยคือพร้อมขายหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมในอย่างโซนนี้ ก็ที่เคยบอกไปเป็นพวกประเภทตาดำทั้งหลายเมื่อกี้ก็แนะนำไปแล้วเนี่ยอย่าง red dragon blue dragon เนี่ยทรงสวยๆเนี่ย blue dragon ช่วงนี้เลยนะครับเนี่ย ไซส์กำลังคึกเลยนะครับผมเนี่ย blue dragon นะครับผม ส่วนนี้ Red Dragon แล้วก็จะมีพวกตรงนี้ อันนี้ผมเปิดโซนใหม่ล่าสุด คือเป็นพวกแบบว่า top view ทั้งหลาย คือเพราะว่าบางทีเราเอาพวก full glow ไปอยู่ในตู้อะไรพวกนี้มันมองไม่เห็นเนี่ยอย่างตัวอย่างเงี้ยที่เป็นหูช้างเงี้ยเราไปอยู่ในตู้เนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วเราก็เลยเอามาใส่รางโฟม เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ย คือมี2แบบ อยากจะเข้ามาเลือกเองก็ได้ หรืออยากจะเข้ามาเห็นปลาตัวจริง แล้วให้ผมเลือกให้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา คือถ้าเข้ามามีความประสงค์ที่อยากจะเลือกปลา ตักได้เต็มที่เลยนะครับผมตรงนี้ก็มีหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็เป็น blue koi ที่แนะนำไปก่อนเมื่อกี้นะครับผมเป็น blue koi นะครับผม แต่เนี่ยเห็นไหมมัน เริ่มเหลือแบบล้อมแหลมแล้วอันนี้คือลูกค้า F ไปเยอะมากเดี๋ยวไปดูโซนนู้นโซนนู้นก่อนเหมือนกันช่วงนี้ที่เราเพิ่มมาเนี่ยคือในรางโฟมนะครับทุกคนเดินไปเลย เนี่ยในรางโฟมพวกนี้นะครับผมที่เห็นเมื่อกี้เนาะ ในรางโฟมพวกนี้ก็เป็นปลา top view ทั้งหลายนะครับทุกคน เพราะว่าเวลา top view เนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยเราควรเลือกจาก top view นะครับผมมันก็จะเลือกได้ง่ายกว่า นะครับ นี่แล้วก็โซนตู้ตรงนี้ก็มีคือมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากทุกคนแต่ว่า บอกเลยว่าปลาที่อยู่ตรงเนี้ย มีขาย มากกว่า30สายพันธุ์ มากกว่า30สายพันธุ์นะแล้วก็ที่ขายตรงเนี้ย มีขายแบบเหลือเฟือนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าบางสายพันธุ์เนี่ยมันมีจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าอยากมาดูอยากเห็นจำนวนเนี่ยมาดูที่นี่ได้เลยนะครับผม สำหรับอันนี้สำหรับใครที่ต้องการจะเข้ามานะครับผมแต่ใครที่แบบว่าเอ้ยไม่สะดวกเข้ามาจัดส่งได้นะครับตามที่บอกไปเลยจัดส่งได้นะครับผม นี่ ก็อันนี้เป็นบอกไว้สำหรับลูกค้าหน้าฟาร์มเท่านั้นอันนี้เป็นเราคือเรากำลังเริ่มนะครับทุกคน อันนี้เป็นพวกปลาทองทั้งหลายนะครับผม ของบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นของ กอซิล่าของโชกุนทั้งหมดเลยนะครับผม คือถ้าสมมุติใครที่แบบว่าสนใจปลาทองสามารถเข้ามาได้เรามีพอแบ่งอยู่นะครับทุกคนแต่อันนี้เดี๋ยวต้องบอกตรงว่าเราเดี๋ยวเรารอดูผลตอบรับอีกทีนึงถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มีปลาทองมาขายเพิ่มเติมนะครับทุกคนอันนี้แค่บอกไว้ก่อนเผื่อใครที่ดูอยู่แล้วเฮ้ยชอบปลาสวยงามอยู่แล้วเนี่ยอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผมได้ นะครับผมก็มีหลายแบบนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเรียกว่ามันเป็นปลาที่เราเลี้ยงอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเรื่องสุขภาพไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้าผมเลี้ยงแล้วมันตายเนี่ยเราไม่เอามาบอกอยู่แล้วเนาะทุกคนซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากจะแบ่งไปเนี่ยแจ้งได้นะครับผมแต่ว่าพวกปลาทองเนี่ยบอกก่อนนะเพราะอย่างที่บอกอันนี้คือเพิ่งเริ่มเลยเพิ่งลงคลิปนี้คลิปแรกเลยนะครับทุกคน ปรึกษาเบื้องต้นได้เราเพิ่งเริ่มนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือชุดที่เราเลี้ยงอยู่แต่ถ้าอยากจะแบ่งไปเนี่ยแจ้งได้นะครับทุกคน อันนี้คืออยู่ในบ้านเนาะส่วนพวกหางนกยูงเนี่ยก็จะอยู่ข้างนอก นะครับผม แล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าถ้าปลาทองมีคนสนใจเดี๋ยวถ้าเราจะมีขายปลาทองเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจอีกทีนึงแต่เดี๋ยวช่วงนี้ขอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็โซนนี้ก็เป็นหางนกยูงทั้งหลาย อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยมาเดินเลือกได้เลยนะครับผม แต่ต้องบอกอย่างนี้ คือบางช่วงที่ผมตักปลามาเนี่ยแล้วมันมีปลาเยอะอ่ะมันก็จะมีให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีเยอะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าจะเข้ามาแนะนำให้รีบเข้ามานะครับเพราะเวลาที่ถ้ามันหมดเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงน่าจะเคยเข้ามาแล้วเจอแบบช่วงปลาน้อยมันอาจจะเลือกไม่มันเท่าไหร่แต่เรามีให้เลือกตลอดนะครับผมเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้ อ๋อลืมอีกนิดนึงพิกัดเนี่ยอยู่บางนา ซอยกาญจนาภิเษก47นะครับผมมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเมกะบางนา ก็คือพอเมกะบางนาใช่ไหมมันฝั่งตรงข้ามเมกะบางนามันจะมีโลตัส ขับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็มันจะเป็น ทางที่เป็นทางเลียบด่วน เลี้ยวเข้าทางเลียบด่วนได้เลย แล้วก็ปักหมุดที่ซอยกาญจนาภิเษก47 แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ทุกครั้งที่เข้ามานะครับผมแจ้งเวลาล่วงหน้าหรือโทรบอกผมหน่อยก็ได้ ถ้าเกิดแบบเฮ้ยเพิ่งนึกออกรบกวนโทร ถ้าอยู่ก็จะเจอ ถ้าไม่อยู่ก็ นัดเวลาล่วงหน้านะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับผมเราจะพลาดไม่ได้ก็คือโปรโมชั่นประจำเดือนมกรานี้นะครับผมก็คือ ตอนนี้สั่งปลาครบ3คู่นะครับผมส่งฟรี3คู่ปุ๊บส่งฟรีทันทีทั่วประเทศแต่ว่าส่งฟรีเนี่ยยกเว้นกรณีที่เรียกแมสนะครับถ้าเรียกแมสหรือจัดส่งด่วนเนี่ยอันนี้จะเป็นค่าส่งเก็บปลายทางนะครับผมเรามีจัดส่งไปรษณีย์ส่งนอกประเทศในประเทศได้หมดแล้วก็อยู่ใกล้เคียงสามารถเรียกแมสได้มีเข้ามาชมฟาร์มได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นถัดไปอ่ะอันที่2นะ3คู่ส่งฟรีไปแล้วใช่ไหมสั่ง4คู่เพิ่มมาแค่คู่เดียวจาก3คู่เป็น4คู่จะได้ทั้งส่งฟรี แล้วก็เลือกแถมปลาได้1คู่ตัวแถมเนี่ยสมมุติว่า หลายๆคนสั่งคู่ละ600สมมุติว่าสั่งคู่ละ600มา4คู่ ก็เลือกแถมตัวคู่ละ600ได้1คู่หรือว่าถ้าไม่ชอบ600อยากได้ราคาที่ต่ำลงมาแบบพวก full red อะไรพวกเนี้ยก็เลือกได้คือสมมุติว่าสั่งสายพันธุ์ไหนหรือว่าสั่งสีคู่ไหนเนี่ยเลือกแถมจากช้าราคาต่ำที่สุดได้นะครับผมของเราเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่คู่ละ400คู่ละ500 600ไปถึงจนถึง700นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นที่3เมื่อกี้คือ3คู่ส่งฟรี4คู่แถม1สำหรับคนที่สั่ง6คู่นะครับ6คู่แถม2คู่นะครับทุกคน แถม2คู่นะเลือกจากเหมือนคือกติกาเดียวกันเลยคือเลือกแถมจากราคาที่ต่ำที่สุดในราคาที่สั่ง 600แถม600สั่ง400แถม400แล้วก็โปรโมชั่นสุดท้ายอันนี้คือ แจกหนักเรียกว่าถ้าแพ็คไปเนี่ยแน่นๆกล่องเลยเต็มๆกล่องเลยนะก็คือสั่งครบ8คู่นะครับผม8คู่แถม4คู่นะครับคือสั่ง8คู่ได้ไป12คู่นะครับทุกคนตัวแถมเลือกได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะสั่งกี่คู่ตั้งแต่3คู่ขึ้นไปส่งฟรีนะครับแต่ว่าส่งฟรีเนี่ยสำหรับไปรษณีย์ไทยเท่านั้น รอบส่งของที่ฟาร์มเนี่ยจะมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับผม ถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจสายพันธุ์ไหนอ่ะแนะนำให้รีบ เพราะอย่างตัวนี้ที่ผมบอกไปเนี่ยริบบอนเนี่ยเพิ่งแจ้งในเนี้ยวันแรก ที่แรกแล้วก็ในเพจเนี่ยก็กำลังจะลงคลิปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเวลาลงคลิปไปแล้วเนี่ยพวกนี้ผมมีไม่เยอะนะครับถ้าสนใจเนี่ยแจ้งได้นะครับทักเข้ามาในเพจได้ ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามีอัปเดตสายพันธุ์เพิ่มเติมอะไรผมจะมาแจ้ง หรือว่าถ้าภายในเดือนนี้บางสายพันธุ์ที่คือมันมีสายพันธุ์หนึ่งแต่ยังไม่อยากบอก มันมีพร้อมมันไม่พร้อมหรอกคือไซส์มันได้แต่อยากให้มันใหญ่กว่านี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ